ปุจฉาวิสัชนากับพระอาจารย์บู้ ตัวตายตัวแทน ณ ตลาดสดต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่มีรถวิ่งจากกรุงเทพกลับต่างจังหวัดเป็นจำนวนมากและหนาแน่น และยังเป็นพื้นที่ที่เกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตอยู่บ่อยครั้ง เพราะเป็นแหล่งชุมชน ในขณะที่กำลังข้ามถนนอยู่นั้น จิตใจก็พะวงอยู่กับสิ่งรอบข้าง และรถที่วิ่งอยู่บนท้องถนนด้วยความเร็วสูง และต่อเนื่องไม่ขาดสาย ซึ่งในเสี้ยววินาทีที่กำลังพะวงอยู่นั้นเอง ก็รู้สึกเหมือนมีวิญญาณอีกหนึ่งร่างซ้อนตัวเองอยู่ และก็พุ่งกระโจนออกไปจากตัวเพื่อให้รถชน แต่เดชะบุญ สติที่มีอยู่กับตัวเองเพียงน้อยนิด ก็ทำให้ไม่ก้าวตามดวงวิญญาณนั้นออกไป และหันไปดูรถที่กำลังวิ่งบนท้องถนน ก็ห่างจากเราไม่ถึง10 เมตร ซึ่งถ้ากระโจนออกไปคงไม่เหลือลมหายใจเป็นแน่แท้ พอรู้สึกตัวขึ้นมาได้ ก็เป่าลมออกจากปากเฮือกใหญ่ เพื่อเรียกสติกลับมา ปุจฉา ถ้าเราข้ามถนนไปแล้ว และโดนรถชนตาย ในขณะเพียงเสี้ยววินาทีนั้น ดวงจิตเราจะไปไหนคะ
วิสัชนานะ สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนั้น เราเรียกว่ามีความรู้สึกพุ่งออกไปที่ภายนอก รับรู้ข้อมูลที่ภายนอกเป็นส่วนมาก คือจิตเราพุ่งไปที่ภายนอก รับรู้ข้อมูลมากมายที่หลั่งไหล เพราะว่า มีจุดที่เราสนใจ จิตเราสนใจมากกว่าก็คือรถเยอะคนเยอะ จิตเราไปพุ่งสนใจด้านนอก ถ้าเกิด อุบัติเหตุหรือว่าต้องเสียชีวิตขนาดนั้นก็ไปตามที่จิตชอบ จิตที่ชอบ อย่างนี้ก็ไปสิ่งที่เขาชอบนั่นแหละ ก็หมายความว่า เราก็จะเห็นเป็นสภาวะธรรมที่ ไปในภพที่เขาชอบภพที่เขาชอบ กามภพรูปภพอรูปภพแหละเขาชอบ แต่ที่โอเห็นนั่นก็น่าจะเป็นกามภพ กามภพก็คือสิ่งที่จิตมันชอบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็จะไปอยู่ในกามภพ กามภพก็มี มนุษย์สวรรค์ และมองดูก่อนว่าเรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าตอนนั้นจิตเรามันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ มันเป็นบุญหรือเป็นบาป เราก็ยังไม่รู้ แต่ถ้าเป็นบุญก็ไปสวรรค์ ถ้ามันเป็นบาปก็ มันเป็นบาปประกรรมก็จะไปทางอบายภูมิสี่ ดูที่สภาวะจิตตอนนั้นแหละ ดูณขณะนั้นแหละ ดูวินาทีนั้นแหละเราจะเห็นเนาะ เราจะถึงจะตอบได้ ไม่ใช่ฌาน ไม่ใช่ฌาน ไม่ใช่ส่วนของฌาน ฌานที่เกิดขึ้นสมาธิจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง ไม่ใช่อย่างนี้นะ ถ้าเข้าฌานได้ เดินเข้าฌานได้นี่ก็น่าจะ เข้าสู่ความเป็นพรหม รูปพรหมอรูปพรหม ก็อาจจะไปตามที่จิตชอบ เราตอบไม่ได้ว่าจิตชอบตรงไหน รู้แต่ว่าการมาพบ
ปุจฉา สภาวะที่รู้สึกเหมือนมีวิญญาณออกจากร่าง เกิดจากอะไร และที่ตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุและมีผู้เสียชีวิตบ่อยครั้ง จะมีผลกับสภาวะนั้นหรือไม่คะ
สองสภาวะธรรมนั้นเขาเรียกว่า จิตกับกายแยกกันอยู่จิตจะพุ่งไปทางหนึ่งกายก็จะทำงานเป็นอย่างหนึ่งมองอย่างนี้ ที่มันเกิดสภาวะธรรมอย่างนี้มันเกิดด้วยตัวมันเองของจิตเองหรือมันเกิดจากสภาวะธรรมที่มีพลังงานมากกว่าภายนอกอาจจะดวงวิญญาณที่ตายบริเวณนั้นแหละมาเข้าเรามาเข้าในร่างของเราทำให้เราควบคุมร่างกายของเราไม่ได้นี่ก็ทำให้เกิดการที่จิตสั่งกายไม่ได้ คนหนุ่มคนสาวก็จะเป็นเรื่องของพลังงานส่วนอื่นเข้ามาควบคุมส่วนเรื่องของคนแก่บางที่ก็จะเกิดขึ้นโดยสภาวะธรรมชาติเช่น ร่างกายของเขาแก่แล้วมันไม่พร้อมที่ใช้งานก็จิตมันก็จะสั่งร่างกายไม่ได้อันนี้เป็นสภาวะของคำของคนแก่นะเป็นธรรมะของคนแก่ที่มันเกิดขึ้นในรูปสังขาร
ปุจฉา ควรจะแก้ไขหรือปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดสภาวะนั้นอีกคะ
ข้อ3ควรแก้ไขยังไงฝึกจิตให้มาก ฝึกรับรู้ ที่กายของเราให้มากรับรู้ที่กายนะกายอย่าพุ่งออกนอกกายดูลมหายใจนั่นแหละง่ายสุดแล้ว ถ้าเรารู้ว่าลมหายใจเราก็ยังเข้าออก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 นี่ ก็จะไม่มีอะไรที่จะมาสิงเราได้ก็หมายความว่ารู้มีสติปัฏฐานอยู่นั่นเองเราอาจจะมีรู้ว่าจิตใจเป็นสุขรู้ว่าจิตใจมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้รู้แต่ถ้ามีตัวรู้อยู่ไม่น่ามีปัญหาเนาะแต่พื้นฐานเอากายให้แน่นก่อนกายให้แน่นก็คือลมหายใจกับส่วนของร่างกายทั้งหมดแหละถึงจะแก้ไขสภาวะธรรมเหล่านี้ให้ดีขึ้นสรุป 1สภาวะจิตของเราสร้างสภาวะธรรมขึ้นมาเองและเป็นไปเองถ้าตายตอนนั้นก็ไปในสภาวะธรรมที่เขาชอบ ต้องเข้าใจว่าเขาชอบอะไรเขาจะไปตอนนั้นอย่างที่โอเห็นชอบอย่างนั้นก็น่าจะเป็นกามภพเนาะก็กามภพก็มีศพมีมนุษย์สมบัติมี สวรรค์สมบัติยังไม่ใช่นิพพาน อาจจะไปอบายก็ได้นะอย่าลืมตัวนี้แล้วก็ฝึกให้มากฝึกในเรื่องของการดูลมให้มากดูลมไม่ต้องทำอะไรมาก keyword คือ ทำงานอยู่รับรู้เรื่องของร่างกายเมื่อจิตคิดเป็นเรื่องต่างๆก็รับรู้ว่าจิตคิดแค่นั้นพอแล้วไม่ต้องทำอะไรให้มากกว่านี้เดี๋ยวมันจะพัฒนาเองแค่นี้แหละหลักการก็จะมีแค่นี้เจริญพร